ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับวันนี้ก็ได้ไปเดินที่เซเว่นก็ ไปเห็นผมไปเจอมาเป็น เซ็ตชุดการ์ดโปเกมอนผมการผงาดของผู้ไร้พ่ายอันนี้คือมันมีเป็นกล่องนะครับแต่ว่า รอบนี้ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ ก็เลยแบบโอ้โหลืมนะผมก็เลยไม่ได้ซื้อมาแต่ว่าพอดีไปเห็นที่เซเว่นก็เลยเห็นมันพบเป็นเซตใหม่มาก็เลยจัดมาครับแล้วก็ ที่ไปจัดมาเนี่ยมันมีทั้งหมด 2ห่อแบบนี้ผมที่มีแบบตัว2การ์ดแบบนี้แล้วก็มันจะมีซ้ำนะผมอีกการ์ดหนึ่งเนี่ย หา มันไม่มีนะผมก็เลยแบบได้มาแค่ตัวของลาพัสกับตัวฮิโนลาบาชินะครับผมโนลาบาชิก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งครับจะเป็นตัวนี้ครับผมนี่เป็นตัวฟุคุมารุนะครับอันนี้ไม่มีนะผมมันจะมีเพียงแค่2ตัวแบบนี้เดี๋ยวไว้ ได้มาแล้วจะมีรีวิวให้ดูแล้วกันนะผมโอเคก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะทำการแกะออกมานะครับทั้งหมด4ซองนะผมออกมานะครับ ก็เดี๋ยวจะแกะออกมาจากตัวซองก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันครับว่า4ซองเนี่ยเราจะได้การ์ด พิเศษนะผม มาหรือเปล่านะครับแต่ว่าต้องบอกกันผมไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะครับสำหรับตัว ของชุดโปเกมอนแบบนี้นะผม นี่แกะออกมาก่อนนะครับ นี่ครับผมมาดูตัวการ์ด special ที่แถมมาให้นะครับนี่ครับมาดูกันใกล้ๆนะผมก็จะเป็นตัวนี้ผมตัวแรกนะผมฮิโนลามาชินะครับแล้วก็จะเป็นตัวของลาพัสนะครับนี่ แบบนี้เป็นการ์ดเป็น laser card นะครับ โอเค มา เราจะมาแกะซองการ์ดทั้งหมด4ซองกันนะครับผมมาเริ่มกันที่ซองแรกกันเลยนะครับ นี่ พลิกมานะครับผม ใบแรกก็นี่ครับได้ตัว ได้ตัวเลโดมุชินะครับผมนี่ ธาตุพลังจิตใบต่อไปครับผมนี่ครับ แอมูโดนะครับใบต่อไป เป็นตัวโคลัสตานะครับใบต่อไปเนี่ย มาดูครับผมวิบหรือเปล่า โอ้โห ซองแรกไหมผมได้การ์ดระดับ RR นะครับ มาดูกันดีกว่าเริ่มจากด้านบนนะผมเป็นธาตุ น้ำนะครับผมมีชื่อว่านี่ผม ฮาจิระนะผมนี่เป็นโปเกมอนร่างที่2นะผมใบก็สวยงามนะผมนี่ครับ ใบต่อไปครับ นี่เฮลกลานะครับผม ซองแรกมาก็เซอร์ไพรส์แล้วนะครับผม ได้การ์ด RR มาแกะกันต่อครับ นี่ครับผมซองที่2นะครับ ใบแรกครับผมนี่ ก็เป็นตัวฮิโนรามาชินะครับ ใบต่อไปครับ อาโบร ใบต่อไป ฮิมบัสนะผม มาลุ้นครับอีกใบจะวิบหรือเปล่านะครับผม นี่ได้การ์ด AR มานะครับ เป็นการ์ดอะไรเอ่ยดูธาตุกันครับ ธาตุเหล็กนะครับผม ชื่อว่า สวยงามนะครับการ์ดใบนี้ ซามาเซนตรานะครับซามาเซนตรานะครับ การ์ดสวยนะครับใบนี้ มันจะออกเป็นสีแบบทองทองนะผมทองฟ้า สวยครับสวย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 เนี่ยใบต่อไปก็ฮารันเทสนะผม แกะมา2ซองนะผม ได้แบบนี้ก็ถือได้ว่าโคตรเซอร์ไพรส์นะครับ มา แกะต่อครับ ถ้าได้อีกนี่คือแบบ ไม่รู้จะพูดไงดีเป็นตัวเนียสนะครับ ใบต่อไปโอลาทริปนะครับธาตุมืดนะผม ใบต่อไปนะครับ นี่เป็นการ์ด ธรรมดาเป็นตัวแมกมาลาชินะครับเป็นร่างที่2นะครับผม ใบต่อไปครับผม โรงงานแก๊งล็อกเก็ต แล้วก็ใบต่อไปคือ ไข่ลอสนะครับผมนี่5ใบ โอเคครับมา ซองนี้นะครับผม ซองสุดท้ายนะครับ ซองสุดท้าย ใบแรกครับ เปิดมาก็เป็นดิโดลิโนนะครับผม ใบต่อไปครับผมนี่ครับซึบะเมะนะครับผม อีกใบนี้ครับผม โนโนะคุลาเกะนะครับเป็นโปเกมอนปลาหมึกนะผมมาอีกใบนี้ จะวิบหรือเปล่าแต่ว่ามันได้มาวิบ2ใบโอเคผมเนี่ยได้เป็นการ์ดเทรนเนอร์ผมซูเปอร์บอลของแก๊งล็อกเก็ตนะผม ใบสุดท้ายนะครับเป็นตัวมินิคิวนะครับผม ก็4ซองนะครับได้แบบ ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะผมนี่เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับเป็นการ์ด ระดับ AR 1ใบแล้วก็เป็น RR อีก1ใบนะครับคุ้มหรือเปล่านะครับส่วนตัวผมมองว่าคุ้มนะผมแค่ได้ใบ AR มาก็คุ้มแล้วเต้าเนี่ย การ์ด AR ใบเนี่ยบอกเลยสวยนะผม คือแบบของจริงเนี่ยสวยกว่า ในกล้องอีกนะครับผม นี่จะพยายามแบบ ตัวสวยของจริงอะสวยกว่านะครับผมนี่แล้วก็ทับวิวับอีก 2 ใบที่ได้แน่นอนคือเป็นการ์ดเลเซอร์นะครับ นี่ผมเป็นการ์ด special แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตามหากันครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่เป็นตัวฟุคามารุนะครับผมอีกใบหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวจะไปดูอีกเซเว่นแล้วกันนะครับ อันนี้พอดีแบบ ไปเจอมานะผมงานรีบก็มารีวิวให้ดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไปเจออีกเซเว่นเดี๋ยวจะไปตามหาแล้วกันครับ มา เดี๋ยวมาแกะกันใน EP หน้าแล้วกันนะผมสำหรับตัวที่3นะผมสำหรับ EP นี้ก็ได้มาแบบนี้ครับ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง คุ้มหรือเปล่าก็มาคอมเมนต์บอกนะครับผมส่วนตัวแล้วผมมองว่าก็คุ้มอยู่นะผมได้ AR มา1ใบแล้วก็สวยสุดๆนะครับการ์ดใบนี้ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY นะผมก็คลิปนี้ก็จากกันไปกับตัวการ์ดโปเกมอนเป็นเซตใหม่นะครับเป็นชุดใหม่นะครับชุดนี้มีชื่อว่าชุดนี่ครับการผงาดของผู้ไร้พ่ายนะผมก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าผมเจอครับ สวัสดีครับ